สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซลาร์เซลล์ครับผมวันที่2นะครับผมพฤศจิกธันวาคมนะครับผม2514นะครับผมวันนี้มีโอกาสเดินทางนะครับผมมาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมดูดน้ำบาดาลนะครับผมกับดูดน้ำสระเพื่อไปอัดสปริงเกอร์นะครับผมที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับผม ตอนนี้ก็ติดเป็นชุดนะครับผม 1,500 วัตต์นะผมตัว 2 แรงม้านะ6แผ่น ใช้แผงโซลาร์เซลล์ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย6แผงนะครับผมมันนั่นคือแผงโซลาร์เซลล์เป็นแผง mono half cell นะครับผมอันนี้ขึ้นหลังคาเลยนะครับผมเจ้าของแกก็สร้างกระท่อมไว้ตรงนี้นะครับผมแกก็ปลูกทุเรียนนะครับผมเดินน้ำหยดเดินสปริงเกอร์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาดูว่านะครับผม ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์อัดสปริงเกอร์ทีนึงได้กี่หัวนะครับผมแล้วน้ำบาดาลไหลดีหรือเปล่านะครับผมดูดน้ำบาดาลนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ลูกค้าก็เป็น FC ของทางทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์นะครับผมว่าจ้างให้มาขุดเจาะบาดาลด้วยพร้อมกับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผมเจ้าเดียวจบ ตอนนี้ก็เปิดนะครับผมอัดสปริงเกอร์อยู่ตรงนี้ประมาณ 60 หัวนะครับผมเป็นปั๊ม2แรงนะเดี๋ยวผมจะดูว่ามันดันได้ดีขนาดไหนนะครับผมอันนี้ก็คือน้ำไหลนะน้ำหมุนที่เห็นเนี่ยน้ำหมุนนะเจ้าของแกจะปลูกทุเรียนนะครับผมปลูกทุเรียนก็ต้องการใช้พลังงานทดแทนนะครับผมอันนี้ก็ดันได้สบายนะ60-70 หัวนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องหน่อยนะครับผมว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์เป็นหน้าตาแบบไหนนะครับผมพาชมสดๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรดาทีมช่างนะครับผมของทีมงานโซลาร์เซลล์เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะเสร็จงานแล้วนะครับผม ตัวนี้เราใช้หอยโข่งเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผมตรงนี้เจ้าของแกจะขุดสระไว้ตรงกลางนะครับผมเนื้อที่แก5 ไร่แกปลูกทุเรียนนะครับผมปลูกไม้ยืนต้นนะครับผมแกมาทำสวนเกษตรผสมผสานนะครับผมอันนี้ใช้หอยโข่งดูดนะครับผมปั๊มหอยโข่งเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับผมหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับผม ข้อดีของมันก็คือไว้อัดสปริงเกอร์นะครับผมแรงดันสูงนะครับผมแต่ไม่เหมาะกับการดูดบาดาลนะครับผมเอาแจ้ง FC หลายๆคนเลยนะครับผมหอยโข่งไม่เหมาะกับการดูดบาดาลอันนี้ก็คือ หน้าตาชุดอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะ ผมก็จะต่อประกอบติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะใช้เป็นแผง6แผงแต่ใช้ปั๊มน้ำ2ตัวนะครับผม สามารถใช้ปั๊ม2ตัวนะครับผมแต่เราจะเปิดครั้งละตัวนะครับผมสลับกับบ่อบาดาลฝั่งนี้คือบ่อบาดาลนะครับผมฝั่งนี้เป็นตัวของหอยโข่งนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา 4-5 โมงเช้านะครับวันนี้อากาศเย็นนะครับผมแต่ปั๊มน้ำก็ยังคงทำงานนะครับผมเต็มประสิทธิภาพนะครับผม เดี๋ยวดูชุดหน้าตาของอินเวอร์เตอร์นะประมาณนี้นะครับผมหลายๆท่านนะอยากถามว่ายี่ห้ออะไรดูเลยนะครับผมไม่บอกนะครับผมขอสงวนสิทธิ์ไม่บอกแล้วกันนะครับผมก็จะติดตั้งให้แบบนี้เลยนะครับผมมีคัทเอาท์นะครับผมตรงนี้ เราอยากเปิดโซล่าเราอยากเปิดหอยโข่งก็ผลักมาตรงนี้เราอยากเปิดบาดาลก็ผลักมาตรงนี้นะครับผมก็จะต่อเสิร์ชการฟ้าผ่านะครับผมลงกาวให้เรียบร้อยระบบมาตรฐานนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น FC ผมนะครับผมเป็นผู้ว่าจ้างนะครับผมแกก็ว่าจ้างให้ขุดเจาะบ่อบาดาลด้วยบ่อบาดาลบ่อนี้ผมเป็นคนขุดเจาะด้วยตัวเองนะครับผม ลงปั๊มติดตั้งปั๊มด้วยตัวเองเจ้าเดียวจบนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมน้ำไหลหน่อยนะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้เจาะลึกลงไปอยู่ที่67 เมตรนะน้ำดีมากนะครับผม อันนี้คือน้ำไหลนะครับผมนี่น้ำไหลนะครับผมเห็นไหลแบบนี้คือน้ำบาดาลนะครับผมไม่ใช่น้ำฝนนะครับผมเนี่ย ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับผมไหลขนาดนี้ประมาณละชั่วโมงละ 15,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม แกก็จะเอาน้ำบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมไปพักสระตรงบ่อนั้นนะครับผมแล้วใช้หอยโข่งเพื่ออัดสปริงเกอร์นะครับเขาเรียกว่าพักน้ำให้น้ำมีออกซิเจนนะครับผม ไหลแรงมากครับผมเอาดูใกล้ๆ เร็วแรงทะลุนรกนะครับผมบ่อนี้นะครับผม แล้วหลายๆคนอยากรู้นะครับผมว่านะครับผม <coughs> ปั๊มหอยโข่งนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมปั๊มหอยโข่งสามารถ ดันขึ้นแท้งได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้เราลองให้ test ให้เห็นแล้วว่าดันขึ้นได้นะแท้งน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับผมความสูงประมาณ1.50 เมตรนะครับผมดันขึ้นได้สบายใช้ปั๊มหอยโข่งดันขึ้นไปนะผมแล้วยังอัดสปริงเกอร์อัดน้ำหยดได้ด้วยนะครับผมคุ้มได้ประมาณ10 ไร่นะครับผมถ้าแดดดีๆนะครับผมวันนี้อากาศก็เย็นๆหน่อยนะครับผมหน้าเข้าหน้าหนาวนะครับผม เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับผู้ว่าจ้างมาหน่อยนี่เป็น FC ผมเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
อยู่ที่ไหนครับผม
อำเภอเทพสถิตครับผมบ้านไร่นะครับตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ
ใช่
บ้านหลังสวนนะครับผม
บ้านหลังสวนเนาะพี่
ครับครับ
ทำไมถึงรู้จักทีมงานนาโซลาเซลล์เราเขาหน่อย
อ๋อครับเป็น FC มานานแล้วครับ ติดตามนานมากเลยครับครับครับเป็น FC
นานมากเลยแล้วเนาะเขาบอกช่างปากหมาเนาะ
ถูกใจมากเลยครับ
ถูกใจแล้วการทำงานวันนี้โอเคไหมพี่
ทำมัน โอ้ให้คะแนนเต็ม10ให้100เลยครับผม
ให้ 100เลยนะ
ครับให้100เลยนะครับ
ทั้งการเจาะบาดาลแล้วการติดตั้งปั๊มให้เนาะ
ครับครับให้100เลย
ทำแบบมาตรฐาน
มาตรฐานครับไว้ใจได้ครับ
ทำแบบ ไว้ใจได้เนาะเป็นกันเอง
ไว้ใจได้ครับ เป็นกันเอง
เป็นกันเองง่ายๆมีเหล้า40ก็มีเบียร์บาร์
ครับ ไว้ใจได้ มีเบียร์มามีเป็ดตัวก็พอได้
มีเป็ดตัวอยู่ได้พออันนี้น้ำดันขึ้นแทงได้ไหมเล่าเขาหน่อย
<laughs> อยู่ได้ ครับโอ้โหแรงมากครับผมแป๊บเดียวครับผม
และแป๊บเดียวแรงมากน้องหอยโข่งตัวนี้เนาะเนี่ย
ครับ หอยโข่งตัวนี้นะครับเนี่ย
พี่ก็ติดตัวหอยโข่งนะครับผมแล้วบาดาลแรงไหม
แรงมาก แรงมากเลยครับสปริงเกอร์ครับ
แรงเนาะ
ได้สามารถได้ทีละ50-60หัวเลยได้สบายสบายเลยครับ
สบายเลยเนาะ ต่อไปไม่ต้องเติมน้ำมันเนาะ
ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้ว
เมื่อก่อนพี่ใช้แบบไหนเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเสียค่าน้ำมันวันละ300 300ครับไม่ต้องเสียแล้วนะครับ
300ต่อไปไม่ต้องเสียแล้ว อันนี้ก็เป็นชุดอันนี้ผมติดตั้งให้พี่เนาะไม่ยากไม่ดูไม่ยากใช้ไม่ยากเอา
ครับ ครับไม่ยากครับ
อยากเปิดบาดาลก็ผลักไปตรงนู้นอยากเปิดหอยโข่งก็ผลักมาตรงนี้
ครับผม
นะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสำหรับท่านใดนะลูกค้าคนไหนนะสนใจอยากติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะแบบนี้นะครับผมดูดบาดาลด้วยนะครับผมควบคุมปั๊มหอยโข่งด้วยในตัวเดียวกันนะครับผมน้ำแรงๆแบบนี้นะครับผมเอาติดต่อทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์นะครับผม 0981297796 สวัสดีครับผม